สวัสดีคนวันพุธค่ะ วันพุธดวงรายสัปดาห์ 17-23 เดือนพฤศจิกายน 2567 ใครจะดูดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีทักแชทมา คนวันพุธพิมพ์คำว่ารวย พิมพ์คำว่ารวย 103 คนวันพุธพิมพ์คำว่ารวย 103 10 เหรียญทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ ถูกหวยรวยเบอร์ท้าวเวสสุวรรณให้โชคให้ลาภย้ำท้าวเวสสุวรรณให้โชคให้ลาภ 2 เจ้าที่บ้านให้โชคให้ลาภ รวยประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า ดวงเปิดฟ้าเปิดงานสำเร็จสมหวังดังใจทำไมอาจารย์ถึงพูดแบบนี้ อาจารย์สะกดจิตหรอ อาจารย์จะมาหลอกขายฝันพวกหนูหรอ ฉันจะหลอกพวกแกทำไมยะ ดวงดีฉันก็บอกว่าดีค่ะ นี่10 เหรียญเนี่ยเงินทองกองเนี่ย10 เต็ม 10เนี่ย การวางแผนการพูดคุยการเจรจาการเงินสำเร็จ การตกลงซื้อขายบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอสังหาสำเร็จ การตกลงพูดคุยในเรื่องส่วนแบ่งผลประโยชน์สำเร็จ ครอบครัวช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริม ครอบครัวแบ่งสรรปันส่วนแบ่งที่ดินแบ่งบ้านแบ่งสมบัติ เพราะฉะนั้นความหมายโดยรวมดีมาก ดูแลเจ้าที่เจ้าทาง วันพระใหญ่ เอาน้ำเอาผลไม้เอาดอกไม้ไปไหว้ไปบูชา แล้วอีกอันนึงก็คือท้าวเวสสุวรรณอย่าลืมท่าน แล้วทุกอย่างจะรวยจะปังเลขเด่นเลขมงคล 103 หรือบ้านเลขที่พิมพ์คำว่ารวย 103 เข้ามาแล้วจะสำเร็จการงานก็ดี การงานดีหมดใครคาดหวังอำนาจวาสนาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำเร็จ ราชาดาบคืออำนาจผู้มีอำนาจ เธอคือผู้สั่งการคือคนที่นั่งบัลลังก์ผู้มีสีผู้มีอิทธิพลคนมีอำนาจตำรวจข้าราชการนักการเมืองนักกฎหมาย เจ้าของธุรกิจโดดเด่น ข้อเสียคือปากไม่ค่อยดีช่วงนี้วันพุธอะดาวพุธเสียปากไม่ค่อยดีช่วงนี้ ยิงยิงจองหอง พูดอะไรปากไม่ตรงกับใจบางครั้งอะอย่าพูดจาไม่ดีคนจะเกลียดเอาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ายิง คืออาจารย์จะเตือนเรื่องของคำพูดหนึ่ง พูดตรงเกินไปก็ไม่ดีหยิ่งมากไปก็ไม่ดีแทนที่จะสำเร็จง่ายกลับกลายเป็นว่าไม่มีคนช่วย คนวันพุธฟังอาจารย์นะบารมีคือสิ่งสำคัญเธอมีอำนาจแต่เธอไม่มีบารมีมันเหมือนเธอเป็นผอ.แต่ลูกน้องบริวารไม่เอาเธอสักคนน่ะแสดงว่าเธอมีแค่อำนาจคือตำแหน่งแต่บริวารไม่รักเธอไม่สนับสนุนเธอแล้วเธอก็จะอยู่บนบัลลังก์ยังไงโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวนะคะอย่าหยิ่งอย่ารักศักดิ์ศรีอย่าอีโก้สูงง้อคนให้เป็นเข้าถึงง่ายยิ้มแย้มแจ่มใสงานก้าวหน้าประสบความสำเร็จเธอจะลงสมัครอบต.ผู้ใหญ่บ้านนายกอะไรต่างๆเธอก็มีโอกาสได้สำเร็จคดีความมีโอกาสชนะสอบกฎหมายสอบเนติสอบอะไรเกี่ยวกับราชการเธอก็สำเร็จ 3ไม้เท้า เธอต้องอาศัยความร่วมมือที่ดี นอกเหนือจากตัวเราเป็นผู้นำ นอกเหนือจากตัวเรากระตือรือร้น เธอทำงานคนเดียวได้เหรอ แค่นั้น จารย์ถามคำเดียว เธอทำงานคนเดียวได้เหรอ คนกี่คน 3 คนหันหน้าเข้าหากันคุยกันปรึกษากัน หมา2ตัวคอยช่วยดู คอยช่วยระวังภัยเนี่ย สัญลักษณ์ของไพ่ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเตือนแค่เรื่องของความหยิ่ง ความจองหอง หรือบางครั้งก็อีโก้เยอะ ไม่ง้อคน จำไว้ค่ะ ง้อคนบ้าง แล้วทุกอย่างจะง่าย นอกนั้นรวย ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เอาอะไรอีกอะ รอคอยการเดินทาง รอคอยตั๋ว รอคอยวีซ่า มีเกณฑ์จะได้นะ แล้วก็ช่วงเนี้ยความรักปากไม่ดีอีกเหมือนกัน ความรักเนี่ยขี้หึงประชดประชันงี่เง่า อาจารย์จะบอกตรงๆสำหรับคนมีคู่นะ มีอะไรหันหน้าเข้าหากันคุยกันตรงๆ การประชดประชันเป็นอะไรที่น่ารังเกียจที่สุด จำไว้ ไม่มีใครชอบ แฟนประชดคุณคุณชอบไหม ถามตัวเองแค่นี้รักก็บอกว่ารัก จะหึง จะหวง จะคิดถึง จะเป็นห่วง พูดกันตรงๆ ศักดิ์ศรีกินไม่ได้ หลายคนเลิกกันเพราะว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอกูง้อไม่เป็น จบ เตือนแล้วนะคะ สำหรับคนที่ยังโสด ยังโสดก็ยิ้มบ้าง คือถ้าไม่เอาใครแล้วชาตินี้ครองตัวเป็นโสด ไม่อยากมีคู่ก็จบ ตึงไป เชิดไป หล่อไป แต่ถ้ายังอยากมีคู่ ทำตัวให้มันดูเข้าถึงง่าย ยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยไมตรี ใครจะวางแผนซื้อรถซื้อบ้าน ใครจะวางแผนเจรจาอะไรช่วงนี้สัปดาห์นี้เป็นจังหวะที่ดีได้รับความร่วมมือที่ดีแล้วสำเร็จนะคะ ส่วนวัตถุมงคล อาจารย์บอกแล้วใช่ไหมให้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณไปซะ แล้วดูแลเจ้าที่ ต่อไปเสริมดวงโชคลาภ พระอุปคุตพระศิวลีพระสังกัจจาย 3 พระอรหันต์บันดาลโชคลาภ ชุดนี้ 239 บาทส่งฟรี มีกินมีใช้นะ ร่ำรวยนะ อ่ะ แถมธูปปลดหนี้ให้ด้วย 239 บาทแคปหน้าจอได้เลยส่งฟรี แต่ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ เลขเด่น 103 เลขเด่นบ้านเลขที่ ซื้อที่ดินถวายวัด หลักๆนะซื้อที่ดินถวายวัดสร้างโบสถ์สร้างเมรุสร้างศาลา หรือใครจะสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลก็ได้ เอาที่มันเป็นของหนักของแน่น เอาที่มันเป็นอาคาร มันจะได้เสริมดวงให้เรา โดยเฉพาะคนที่อาจารย์พูดไปอาชีพทั้งหลายที่พูดไป แล้วคนที่คาดหวังความมั่งคั่งร่ำรวยนะ เน้นหนักๆเข้าไว้จะได้เป็นรากฐานให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะคะ อย่างอื่นไม่มีอะไรใครจะดูไพ่ส่วนตัวก็ทักมาพิมพ์ 103 รวยสำเร็จค่ะ